คือต้องยอมรับว่าบางเขตเลือกตั้งมันมีเรื่องของบัตรเขย่งที่มันเยอะเกินไปจริงๆอันเนี้ยอยากให้ตรวจสอบแต่บางเขตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีต้นตอของปัญหาอะไรแต่ว่าพอมวลชนมาลุกฮือก็เลยกลายเป็นกระแสให้นับคะแนนการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศนะครับเมื่อกี้ที่จังหวัดชลบุรีจบไปผมพาขยับต่อไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับจุดนี้มีบัตรเขย่งเยอะมากๆจนทำให้ผู้สมัครสสในนามของพรรคประชาชนมาเรียกร้องให้มีการนับคะแนนการเลือกตั้งใหม่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้สลับในเรื่องของผลคะแนนนะครับ สลับในเรื่องของผู้มาแสดงตน88,000 กว่ารายนะครับ ซึ่งจริงๆบัตรมันถูกใช้ไป 95,000 กว่า ซึ่งตรงนี้รวมถึงวันที่ 1 ด้วย
เห็นใบสรุปนั้นว่ามันตรงกับยอด 7159 ที่ท่านเอาตัวเลขมาใส่ไหม เพราะการเอาตัวเลขมาใส่เนี่ยจริง ๆ มันแค่ตัวเลขมากรอกนะครับ แต่เรายังไม่เห็นต้นขั้วเลยว่า
คนละตัวเลขกัน
เนี่ยครับ อันนี้คนละตัวเลขกัน 7057 นะครับ
ตอนนี้ ต้องถามว่าคนที่มาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งล่วงหน้ากับนอกเขตใช่ตัวเลขนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขนี้
คือผมมองอย่างนี้ คือการตอบแบบนี้มันคือการเอาตัวเลขทั้งหมดมาลบแล้วไปใส่ตัวเลขทั้งหมดไปใส่ว่านี่คือคนที่มาเลือกตั้งล่วงหน้า แล้วข้อมูลไม่เข้ามาในระบบ โดยที่ท่านยกทั้งหมดมากรอกเลย ท่านไม่ได้มีหลักฐานมาแสดงต่อหน้าสาธารณชน
นี่เป็นจังหวะที่ทางคุณภูวนาถ รัศมีฤกษ์เศรษฐ์ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขต1พรรคประชาชนมาพร้อมด้วยกับรองเลขาธิการของพรรคประชาชนคุณเจษฎาเอี่ยมปุ่นนะครับขอคำชี้แจงจากทางกกต.หลังพบความผิดปกติเขต1กาญจนบุรีมีจำนวนบัตรดีและบัตรเสียรวมไปถึงบัตรที่ไม่ประสงค์ลงคะแนน 95,994 ใบแต่ปรากฏว่าไปดูที่กระดานรวมผลการลงคะแนนกลับมีการประกาศเพียงแค่ 88,897 ใบ
อืม
มันมีส่วนต่าง 7,000 กว่าใบคุณสจี
ค่ะ
เอ๊ะแบบนี้จะเรียกว่าคะแนนมันเขย่งแบบไม่มีที่มาที่ไปหรือเปล่านะฮะก็เลยต้องมาคุยกับทางกกต.มีทางปลัดอาวุโสอำเภอเมืองกาญจนบุรีครับในฐานะที่เป็นผอ.การเลือกตั้งเขต1ของกาญจนบุรีก็ชี้แจงว่าจำนวนบัตรไม่ได้มีมากกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ทำให้ทางรองเลขาธิการพรรคประชาชนก็เรียกร้องครับเอาอย่างนี้นะคุยกันก็ไม่เห็นภาพขอดูเอกสารที่มันระบุจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เอาให้มันชัดเจนไปเลยปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่บอกยังไม่สะดวกให้ดูขอเวลารวบรวมเอกสารก่อนยังไม่สามารถนำมาให้ดูได้ทำให้กลุ่มชาวบ้านที่มารวมตัวกันก็เริ่มเกิดความไม่พอใจเรียกร้องให้มีการนับคะแนนการเลือกตั้งเขต1กาญจนบุรีใหม่ครับ
อา ทางผอ.กกต.จังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่าวันนี้จะเดินทางไปที่กกต.กลางด้วยตนเองค่ะเพื่อหารือแนวทางแก้ปัญหาในเรื่องนี้ว่าจะต้องนับคะแนนใหม่หรือไม่ขณะที่บรรยากาศบริเวณหอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองกาญจนบุรีรักษาบัตรลงคะแนนเลือกตั้งก็ยังคงมีกลุ่มประชาชนจิตอาสาคอยเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่อส.คอยดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะและก็มีการประสานนำเอากล้องวงจรปิดมาติดตั้งโดยรอบเพื่อช่วยดูแลความเรียบร้อยอีกทางหนึ่งด้วย เช่นเดียวกับที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มีมวลชนประมาณสัก 60 คน รวมตัวกันที่หน้าเทศบาลเมืองลัดหลวงอำเภอพระประแดง เพื่อขอให้กกต.ประจำหน่วยเลือกตั้งที่ 6 นับคะแนนใหม่ เพราะพบว่าอาจจะมีความผิดปกติบางอย่าง โดยเฉพาะพฤติกรรมของนายกเทศบาลเมืองลัดหลวง ร่วมกิจกรรมหาเสียงกับผู้สมัครสสของพรรคการเมืองหนึ่ง และก็ปลัดเทศบาลเมืองลัดหลวง ซึ่งก็เป็นผอ.การเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งที่ 6 วางตัวไม่เป็นกลางด้วยนะคะ
ครับมีอีกหนึ่งคนนะครับรองเลขาธิการของพรรคประชาชนนะครับคุณปิยรัตน์จงเทพก็เดินทางไปที่เทศบาลเมืองลัดหลวงด้วยคุณปิยรัตน์นะครับบอกว่ากลุ่มมวลชนอยากยื่นหนังสือร้องเรียนต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งแต่ว่าติดต่อไม่ได้ครับหลังจากนี้ผู้สมัครสสของพรรคประชาชนก็จะไปรวบรวมหลักฐานเพื่อไปร้องกับทางกกต.อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าอันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับ หรือว่าเป็น ข้อมูลแล้วกันนะครับว่า เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับทางพรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นฝ่ายผู้ชนะ หรือผู้ที่มีคะแนนสูงอันดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นการวางตัวเป็นกลางสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผอ.กกต.ก็เลยอยากจะยื่นหนังสือร้องเรียนบุคคลดังกล่าวนะครับดังนั้นเรื่องนี้เขาก็ร้องเรียนมาตั้งแต่ช่วงกลางวัน แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานส่วนรับผิดชอบมารับหนังสือ
ซึ่งตามขั้นตอนแล้วก็จะต้องยื่นเรื่องเสนอต่อกกต.กลางซึ่งพรรคประชาชนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปยื่นหนังสือวันนี้นะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ